กินผลไม้แต่กลับเป็นเบาหวาน เป็นโรคอ้วน เป็นไขมันพอกตับเพราะเพื่อนๆ กินแบบนี้ครับ บ้านเราหลายคนนะครับ เอาสตรอเบอรี่นะฮะคิดว่ามันมีประโยชน์ แต่ไปเคลือบน้ำตาล ไปเคลือบน้ำเชื่อม แทนที่เราจะได้สารมีประโยชน์ดีๆ จากน้องสตรอเบอรี่กลับกลายเป็นอ้วน ไขมันพอกตับเป็นเบาหวานแทน เพราะในแป้งในน้ำเชื่อม ในนมข้น มีน้ำตาลแย่ที่สุดเลยก็คือ High fructose corn syrup กินไปแล้วเนี่ยเร่งไขมันพอกตับ ดังนั้นใครอยากหน้าใสชะลอวัยแล้วตับดีไตดีให้กินแค่สตรอเบอรี่อย่างเดียวเพียวๆ แล้วถ้าดีกว่านั้นนะครับ กินเบอร์รี่เพียวๆ กับมัทฉะเพียวๆ ขอเป็นมัทฉะออร์แกนิกหรือเป็นเกรดพรีเมียม First Harvest หรือจะเป็น Ceremonial Grade แบบนี้ก็ได้นะครับ มัทฉะเป็นสุดยอดอาหารชะลอวัยอีกอันนึงเลย ที่ถ้าใครที่อยากแก่ช้าเร่งเผาไขมัน ลดความเสี่ยงเรื่องเบาหวาน ให้กินเบอร์รี่ธรรมชาติสูตรหมอโอ๊คกับมัทฉะออร์แกนิกหรือพรีเมียมมัทฉะที่เป็น Ceremonial Grade รับรองผิวสวยใสชะลอวัย ถ้าเพื่อนๆหามัทฉะเกรดพรีเมียมแบบออร์แกนิกหรือแบบ Ceremonial Grade จากญี่ปุ่นไม่ได้ สามารถพิมพ์ลงมาขอสูตรได้เลยนะครับว่ามัทฉะ